บ่ฮอด ให้มันอยากกุ้ง
เด็ดเอาหัวมันออกก่อน
มันจะกุ้งบ่เอา
เด็ดหัวออก
น่า
มาเบิ่งอาหารพี่เฮาพี่น้องเอ้ย
อันนี้กินกับกินตับ
ต้มซั่วไก่บ้านแล้วก็
บ่วง
ขัวกุ้งแกงหน่อไม้พี่น้องแจ่วมาเด้อพี่น้องเด้อ
ผูก็จะบ่บ่วงนี่ มีบ่บ่วงน้องเนยบ่ บ่วงมีบ่น้องเนยนะ
เจ้ากินดิบ
หยุดอยู่ เอากุ้งให้แน่บี้ออกหัวมัน เอาแต่หางมันให้
เอาแต่หางมัน
โอ้เบิ่ง
ชิมมึงก่อนเอ้าบอกชิมมึง
เดี๋ยวนั่งข้างใน
นั่งนี่ก็ได้
มามั่มเนี่ย มั่มก่อนมั่ม
กูก็ระบ่บ่วง
อ่ะ
สบายดีพี่น้อง
มั่มมั่ม มามั่ม
บ่คู่บ่
ป่าลูกเอ้าถ้าไปทางล่างกล่องมาดิ
สบายดี
มั่ม
เนยพี่นั่งแคมมันยาเนย
สำคัญพ่อบ่เนาะ
เออ
ไม่ยำบัว
นั่งนี่ละ
เจ้าท่านได้บ่เอา
ตับตับตับ
สบายดีป่าลูก
พี่น้องกินข้าว
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะต้มซั่วไก่บ้าน
กินกุ้งเด้อ เดี๋ยวอร่อยสบายดี
พ่อหย่อยเราก็เก่งได้ของมึง
อู้จะเป็นยังไง
อ่ะอ่ะมามั่มนี่มามั่มนี่
ด้านหลังก็ส่งก็หลีดพี่น้องเอ้ยฝนตกก็เลยง่ายขึ้นมาเที่ยง
มันเขาง่ายเขาล่างคุณค่ะ
คนน้อยได้สะเห็นได้บ่คนน้อยนะ
ตับไก่ ตับไก่ตับไก่ตับไก่ตับตับตับ กินกินกิน
ไอ้ให้กินกุ้งบ้าเดี๋ยวเอากินแล้วกินกินกุ้งนะ
เมื่อปอนขอกุ้งเด้อ
ถ่ายของไกลๆ
ขอกุ้งก็ขอกุ้ง
อยากเลยเนาะอยากกุ้ง หัวมันฮะ เอากินเนี่ย
มาเลยนะ
มันเอาขดมันหาย โตมันหายอ่ะ
ไปอยากกินกุ้งบ่ สบายดีพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ป่นแม่
ขอบใจเด้อคนหล่อเด้อขอบคุณครับ เป็น ไปนั่งข้างเออรินั่งข้างเออริ
ดูลูกเขาเนี่ย
ได้ยายแม่บไดกินยังก็ยายแม่
ไปนั่งข้างแม่ได้ไหม
ห่วงแม่
เนี่ย
ยายแม่บไดกิน
ขอกุ้งเนาะเอากุ้งกินกับข้าวเด้อ
เดี๋ยวน้องดีนอนเอาหอยมา
เอาแต่กระตูมัน
น้องอื่นผมน้องอื่นตอนเช้าก่อน
นี่ไร
อ้าวคนเช้าหูแซ่บ
ขอกุ้งอ่ะ
หัวมันทั้งหัวมัน
ขอกุ้งขอกุ้งขอกุ้ง
ไปผ้าเช็ดเด็ดเอาหา
อ่ะขอกุ้งเร็ว
หัวมันถึงแล้วก็
ขอกุ้งขอกุ้งนี่นี่นี่กุ้งกุ้ง กุ้งนี่กุ้งนี่กุ้งนี่
ชนเลยบ่ชนเลย
โอ้ย
อันเอือกองมาให้กิน
แค่สองหา
แซ่บอยู่เนาะขอแห้ง
ของกุ้งพ่อน้องหลี อืมแซ่บ
ช้าแถบหลุมคนนั้นนี่
กินกับเจียว
อืม
จะด้านบุก
แล้วใช่มัน ใส่ ใส่บน
ปอนแม่แล้วปอนแม่
มอนนิดนึง
ตกหอนี่
อืม
โหมันขาดว่างมันติดแค่นี้
อืม
ขอบใจเด้อคนหน่อยเด้อ
อ่ะกินหอยกับตับแล้วกินหอยกับตับกับตับ กับตับนี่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 มามัมก่อนมามัมก่อนจะกินกุ้งอ่ะมัมก่อนจะกินกุ้ง
พี่เอื้อเพจพี่เอื้อเพจพี่มานี่
มัมก่อนมัมก่อนมัมก่อน
มันยุ่งครับ
ขอกุ้งบ่สันนี่นี่กุ้งอยู่พี่กุ้งอยู่พี่
คนนี้ยุ่งเลยป่ะนี่
นี่กุ้งนี่กุ้งนี่กุ้งนี่
ให้มาพี่กุ้งให้ หัวเอ้ยเอาตัวหัวมัน
แม่ไม่ได้กินสิไปป้อนไผไปเลยไป ไป
ปนยาด้วยฮะปนยาด้วย
อืม
อยากแจกเอาไว้เลย
น่าได้จากงัดก็
คนใหญ่อีกเลย ไปแล้ว
ปอนพูละโตแล้วผลก็ได้
กินเองยายายา หนวดนะฮะ
นี่เป็นเรื่อง
ใช่ป่ะ
อืม
ไอ้มือมึงใครอ่ะ
หน่อยน้อยก็จะหาปอด
อืม
มันยังสิใหญ่โอ้
อืม อืม
จะอ่อนจะเด้
มามัม
ลงแห้ง
หาเอ้ยกอง
เขาเลย
คนเลย
มาให้ฮะ
เนาะบอกเขายังไง
เออ เอาอื่น
มัมเขากุ้งเร็วเร็วเร็ว เขากุ้งเขากุ้ง เดี๋ยวจะเขากุ้งนี่บอกเพิ่นนะ
อืม โอ้คนแนมเต็มมือว่าน
มันหมักเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวมันถือคนงาม
งามหลายไต่ครับ
อ๋อถูก
คนหน่อยเฮ็ด ความใส่เอื้อยลูก
ห้ามเจ๊สวย เห็ดเอื้อยลูกเห็ดเอื้อยมากอดพ่อเขากินแกล้งกันเด้อ
แพงแพง แพง แพงเด้อ
ยิ่งเห็นยัง ยังปะคะนะ
ไปเขาขา
ยิ่งเห็นยัง
อ่ะมามัมเขากับกุ้งเร็ว
กินสิ
มามามาเอื้อยดิดิเอื้อยปอด
อ้าว
ฟังเด้อคนหน่อย อืมค่ะ
กินกันมาใหม่ค่ะมันแซ่บที่เขาอยู่บ่
อื
เดี๋ยวนะ
มอืมอืม
แต่บัวเก่าอีกแล้ว
กินข้าวเก่า
มันเย็นเลย
เย็นเนาะ
เออมันห่อนแล้วบ่ กอดคอยา
มันกอดคอเรานี่
อืม
กินยังก่อนนะ นี่มันกินยังปาก
เขา
กรอบกุ้งกรอบกุ้ง
อืม
กุ้งใส่กุ้งใส่กุ้งใส่
อยากทาน มันจะกอดใส่นอก
อืม กอดได้ปะ
ไม่เห็นโทรศัพท์ ต้องได้กอดทุกคน
มากินข้าวกุ้งนะ
อืม
อืม
ก็เอื้อรีบไปเลย ก็เอื้อขึ้นงามไป กอดแม่มาเลยกอดแม่
อ่ะกินข้าวกับมัม
กอดแม่มาเลย กอดแม่เด้อเด้อ
กุ้งก่อนกินข้าวกับกุ้งก่อนอ่ะ
ไปนั่งที่ฮะลุกพึก
กุ้ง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 นี่กุ้งนี่
มาแม่เอาอาหารเกิด ลุกลุกไป ขอเอาอาหารมันดิ
เบิ่งเบิ่งมาเลยถอนเห็นไหม อ่ะมามัมก่อนมามัมก่อนจัง
เออเช้าแล้วเช้าแล้วบ่เจ็บแล้ว
นี่กุ้งเฮียกุ้งเฮียอ่ะกุ้งใส่กุ้งใส่ อ้าว
มานั่ง นั่ง สบายเลย
ส่วนน้ำส้มเหี่ย เกลือ
กิโล
แซ่บบ่
ลงไว้
กินชิกินไข่น้ำซาบ่ได้บ่กินได้อยู่บ่
ได้อยู่
นี่มันกินไก่บ่
อืมอืม
กิน
ขอกระกุ้งขอกระกุ้งกินตับหม่อมกับเบิ้ลมานะ
คายเลย
ไปแล้ว ขอกระกุ้งแล้วขอกระกุ้งขอกระกุ้ง
ไปถิ่มต้องกองแบบนี้
มันบ่แซ่บ
น้องแซ่บเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะนี่อันนี้อันนี้นี่อ่ะอ่ะนี่นี่
เอาสิมานั่งนั่งนั่ง
อ่ะกูตกเลย
เอามา ปิดปิดปิดหัวมัน
มองเขาไทยแบบมองเขาไทยเออ กุ้งกุ้งกุ้งเขา
ให้ยายอ่อยบ้างให้ยายอ่อยบ้าง
มาเลย
ไปเลย
ใครได้แบบนี้
บอกไปหาแรงไปแล้ว คนนี้มันจะ
เด็ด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 อืม
เฮ้ยออยแล้วเด็ดทานเลยได้
เขาเจ้าก็บัดนี้เขาเจ้าเป็นมันอะไรเนยตักไข่พูดพูดบัดนี้
เอ้ยขอกุ้งมาไว้
ไปเลยไม่ไหวแล้ว
ขอกระกุ้งขอกระกุ้งเอาขอเอาให้น้องนี่ เอากุ้งใส่ให้นะเอากุ้งเลยอย่าเอาหัวมันได้
อืม
แค่
แล้วไป
เดี๋ยวทำไมแซ่บบ่พ่อใหญ่
อืม
อืม
ไม่อยากเล่นเกม
แซ่บกว่าอยู่เที่ยงนี่บ่ ร้องบ่ละครบเนาะ
โอ้ย
มีคนอยู่
มันใครทำอย่าง
เป็นอย่างอยู่
มันได้จัดเลยจริง
อืม เดี๋ยวไปเห็ดตีหาอย่างอ่อยไปหาอย่างอ่อย
มามัมก่อนมามัมก่อน
ได้ให้เขา เขาไปหลอกไปเนาะ
อืม
ไปหาเรา ไปหย่อนแล้วไปอีกแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
ร้านสุดยอด
นั่งกันอืม
เดี๋ยวห้องมันไปที่มันนั่งกัน
อืม
เอาจับจ้ะ
เอาเปิดเปิดเปิด
โอ้เนยเก่งนะกินข้าวเบิดจานแล้วเก่ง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 
อืม ปล่อยเลย
บางเว้นนี่เธอกินบ่เบิด
โอ้
โอ้โอ้
วางไว้ไว้น้อย ล้างมือแล้ว เดี๋ยว
อันนอกมาแล้วก่อนเนย
เลาะ หันหน้ามาเนยมาเนย
ไปหาเจ๊เนยปะหาเอ้ยเนยปะเออเนยคนงามเด้อ
ทั้งที่ทาเพิ่นนอนเนี่ยเขาไปส่องเพิ่นนะ
มัมเขากุ้งมัมเขา
บ่เห็นบ่
นอนก็นอน
กุ้ง
กินข้าวกับเบื่อเร็ว
คนจะตกหัวที่อยู่มันดี
หายใจอยู่แหละ
มีบอลแห้งไปยังเนาะ
นี่นะ
อยู่บ้านยังไง
ทางไทย ทางไทยสิแห้งของเขา
ไม่ใช่กล้อง
ไปเด้อขึ้นเพื่อนไปไป เพื่อนเด้อ แล้วบอก
อีวัน
เออไปเกลือมาก่อน
ถึงมันไปจากไหนมา
มันคือเก่าเนาะ
คือบ่ลงเบิดเบิ่งรถนะ
บ่บ่บ่ย่านย่าน บ่ใช้ได้ขนาดนี้นะ เดี๋ยวมาแม่อยู่นั่นนี่บ่เอา มือใหม่ก็มีเวลา มีแต่มือเดียว เอ๊ะ
ล้วนแต่มี โปรตีน
ไม่ใช่เกิดกูน่ะ
โรงเรียนเขาหลอกมัน
เฮ้ยน้องน้อง
ไปอีกเลย
ให้แม่มาอ่านหนังสือน้ำเอื่อยเด้อ ล้วนแต่มีลูกไก่กับลูกวัว กับลูกแมวกับลูกหมา
มันเอาไปใส่เกิดกูน่ะบ่
ฮะ
โอ้ยถึงกูเบื่อดิ
ขี่ปากมาโลดมาน่ะ
เอาไปเดี๋ยวดิ
น้ำหักไหน น้ำหักไหน เข่าสระอวงคอ
โอ้ยมันมัดเต็มหมาเอ้ย โอ้ย
คนมากินเขาได้
เขาบริกินเขากินแบบนี้
มันมัดหมาเนี่ย
อาหารบ่
เขาว่าโอ๊ยเขาเล่นได้เป็นดี
แม่
ชาก็ต้นเกียงต้องโอ๊ต คันสำหรับคนอยากจอย
อ่ะมามัมแล้ว มามัม เออกินข้าวกุ้งกัน
พวกหวนเนาะ เขาเรียกมันบ่กิน
จอยเอ๊ะ
ไป
ก็เข็มนะ ไปแล้วนะ
มากุ้งมาเอาออกเลยกิน น้ำรวมรวมตักรวม ท่อ
ยกพริกแล้ว
รวมท่อรวมท่อ
มันเห็นพยาน
ยกข้อมือเท่าในนักตานี่
ใช่
กินตาย่างหอยนี่ที่เห็นแล้วกูเลย เฮ้ยมาทีเดียว
อาจารย์ขอยคือบวงลายแต่ช่องขั้น
ใช่ใส่เกลือคนละขางเลยเจ๊
ว่าใช่แล้วกูเนี่ยกูบ่เห็น
เกิดไม่นานก็เกิดเราเอง
ป้าเป็นยังไง
เอาหัวไปหา
ตู้สมาบ่
เราคือว่าแท้เราเนาะ แต่เจ้าเกิดบ่เคยมาบ่
ดินแตกแรง
เปิดห้องบ่
แล้วหดพัก
ถ้าแบบเก็บคือห้องร้านถ้าห้องเก่าอะค่ะ
อ่ะของเขามา
เนี่ยมันมีน้ำเนาะ เปิดสมัยเรื่อย มีน้ำใหม่
น่าอุ่นแล้วไหมน่ะ
นักเรียนฮอ
น้ำมันเพิ่มเรื่อยๆมันคือฝนตกของมันเนาะ
นักเรียน
คือไงนี่
หยุดอ่าน นักฉลาดนอน ลงสองฮอ
ในทำน้องคนละครบกับห้อง
นัก เรียนเขา
ไปทางนี้เป็นนอกไว้ในห้องเนาะ
82513 4 2
อบเอบอบเอบอยู่เนาะ
7 9
บอกกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
ตุ่ง เขียน